สวัสดีครับ จากร้าน Siam naliga ปิ่นเกล้านะครับผม พอดีเรือนนี้ที่อยู่ข้างหน้านี่กำลังจะแพ็คของครับ ส่งให้คุณลูกค้าที่ ที่บ้านฉางครับที่ระยองนะครับผมเรือนนี้นี่เป็น Casio แบบสิบปีที่พี่ชอบอย่างหนึ่งนะครับ คือไม่ได้ชอบที่ดีไซน์อย่างเดียวนะครับ แต่ว่าชอบตรงเรื่องความทนทานครับ เพราะว่าขายไปเนี่ยไม่มีกลับมาส่งซ่อมเลยนะ แสดงว่าเครื่องตัวนี้ออกแบบมาลงตัวแล้วนะครับ ไม่มีประเภทจอดับ น้ำเข้า ไม่ตรงเนี่ยไม่มีเลยนะ ค่อนข้างจะทนมากแล้วก็ไม่มีส่งกลับมาเลย เพราะนั้นก็ประทับใจนะครับ บอกตรงว่าประทับใจ ก็เลยสั่งมาได้เรื่อยๆตลอด คือขายแล้วก็สบายใจว่าไม่มีกลับมาเคลมนะครับผม <coughs> ตัวนี้เป็นนาฬิกาตัวที่เป็นแบตเตอรี่สิบปีนะครับผมก็คือแบตเตอรี่ใช้ได้นานมาก คือไม่รู้ว่าถึงสิบไม่สิบแบบพี่ไม่ได้วัดนะ แต่ว่าคือมันไม่มีคนมาเปลี่ยนถ่านอ่ะ มันใช้นานว่างั้นเถอะนะ บนจอเนี่ยมีจอบนบอกบอกครบหมดเลยข้างล่างบอกเวลานะครับ อันนี้บอกเวลานะครับ บอกวันเสาร์ Saturday เดือนเจ็ดนะครับ วันที่ยี่สิบ ตรงแผนที่โลกเนี่ยมันจะเป็นสีดำตรงบริเวณที่เป็นประเทศที่เราอาศัยอยู่นะครับ ส่วนไอ้ตรงจอเรดาร์เนี่ยมันจะตรงกับเวลาดิจิตอล คือเราตั้งดิจิตอลยังไงเนี่ย มันจะกลายเป็นเข็มดิจิตอลขึ้นมาให้เราเห็นไหมฮะ ปลุกได้จับเวลาได้มีไฟเรียกว่ามีครบหมดเลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวดูใกล้ๆนิดนึงนะครับ ก่อนจะแพ็คลงลังนะครับ <coughs> อันนี้ดูป้ายนึงนะครับเนี่ยแบตเตอรี่สิบปีจับเวลาเนี่ยกันน้ำได้ร้อยเมตรมีไฟด้วยนะครับผมเนี่ย ขนาดตัวเรือนไม่ได้ใหญ่เวอร์มากๆนะครับ ขนาดประมาณ สามสิบเก้าคูณสามสิบเก้ามิลลิเมตร เอาไงเดียประมาณตีว่าสี่เซนคูณสี่เซนละกันนะประมาณเนี้ยนะครับ ทรงเนี่ยออกเป็นประมาณสี่เหลี่ยมจัตุรัสครับ ขนาดไม่ได้ใหญ่มากเหมาะกับข้อมือทั่วๆไปนะครับ สายเป็น stainless steel นะครับ ตัวเรือนเป็นเรซินนะครับ แล้วก็ทำสีเคลือบด้วยสีเงินทั้งตัวนะครับ เนี่ยฮะ ดูเนียนๆนวลๆนะครับ อันนี้ไม่ใช่เหล็กทั้งก้อนนะครับ เป็นเรซินแข็ง เพราะฉะนั้นก็จะมีข้อดีของมันคือน้ำหนักมันจะไม่หนักมาก เพราะว่านาฬิกาทรงแบบนี้ถ้าเป็นเหล็กทั้งก้อนเนี่ยหนักนะครับ เหล็กคือสี่เหลี่ยมมันจะอัดเนื้อเหล็กเต็มที่มันจะหนักหน่อยนะครับผม อันนี้จะไม่หนักนะครับ ใส่ง่ายๆสบายๆเบาๆนะครับ เป็นสินค้าใหม่ครับ ของแท้ประกันศูนย์ ซี เอ็ม จี ครับ หนึ่งปี พร้อมกล่องคู่มือใบประกันศูนย์ เดี๋ยวดูฟังก์ชันนิดนึงนะครับ กดตรงปุ่มซ้ายล่างนะครับ เนี่ยดูเวลาต่างประเทศได้นะครับ ตั้งปลุกได้ ใส่ปลุกได้ตั้งห้ารอบนะครับเผื่อตั้งเวลากินยานะครับผม ตั้งล็อกเตือนทุกต้นชั่วโมงได้ด้วยนะครับ ตั้งเวลาถอยหลังจับเวลาได้นะครับ ผมแล้วกลับมาเวลาหน้าปกติได้นะครับ ดูไฟนิดนึงไฟพอเห็นชัดเหมือนกันนะสีเหลืองนะโอ้ยสว่างเลยล่ะไม่ใช่นิดนึงอะนะ เออสองดวงด้วยเนี่ยเออให้มาสองดวงพี่ลืมไปเนี่ยมีซ้ายกับขวาเห็นไหมข้างล่าง สว่างเต็มจอครับใช้ได้เลยกันน้ำได้ร้อยเมตรนะครับ ดีที่พี่บอกคือมัน เขาเรียกอะไรอะที่ขายไปมันไม่มีเคลมกลับมาเลยนะครับ สนใจยังไงนะครับ สั่งมาทางไลน์หรือสั่งมาทาง Facebook ร้านนะครับ หรือว่าถ้าดูใน YouTube TikTok ก็สั่งมาทางนั้นก็ได้นะครับ บริการจัดส่งฟรี อี เอ็ม เอส นะครับผมเดี๋ยวเทียบขนาดนิดนึงเนี่ยเทียบกับเหรียญสิบเนี่ยประมาณนี้เห็นไหมฮะอ่าประมาณนี้นะครับใหญ่กว่าเหรียญสิบนะครับเนี่ยประมาณนี้ โอเคครับผมถ้าดูทาง YouTube TikTok ก็ทักมาในนั้นก็ได้นะฮะเดี๋ยวพี่ตอบให้นะครับผมเรียกว่าคุ้มราคาพันกว่าบาทนะครับแล้วก็ทนทานมากนะครับโอเคครับยังไงสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับหรือจะมาซื้อหน้าร้านร้านอยู่ในซอยบรมราชชนนีสิบเก้าปิ่นเกล้ากรุงเทพนะครับเปิดทุกวัน สิบโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นนะครับผมขอบคุณมากครับจากร้าน Siam naliga ปิ่นเกล้านะครับสวัสดีครับ